วันนี้ก็เป็นวันที่สามของเซิร์ฟเวอร์ เจ็ดศูนย์สี่ นะครับ วันนี้ก็ตามปกคลิปครับ มีอะไรดีๆบางอย่างเกิดขึ้นกับ ไอ ดี ผม ก็คือ ผมมีตัวคอแล้ว ซึ่งเป็นหน้ากากหวานด้วย แล้วความจริงก็ไม่อยากได้หรอก แต่ว่า อืม ต้องใช้นะครับ ไม่งั้นก็จะไม่มีอะไร ก็วันนี้พลังอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน นะครับ ก็ยังหมกพลังอยู่ยังไม่ได้ใช้ของอะไรมาก ก็ตอนนี้ก็ดองกระป๋องม่วงไว้อยู่นะครับ ที่ สองร้อยสี่สิบสอง วันนี้กดพลังงาน เก้าสิบ ไปสองรอบนะครับ ตัวดำวันนี้ยังไม่ได้ซื้อเพราะว่าเพชรร่อยหรอ แล้ววันนี้ผมออกคิวไปเข้าคิวใหม่แล้ว อืม อันดับ เก้าสิบเก้า ตกกว่าเดิมอีก ไม่มีใครกดนี้ด้วยก็ อืม อดได้เพชรนะครับ ก็อันนี้ผมยังไม่ได้กดเล่น ตัวเดียวซะด้วยหายากอีก เจอแล้วนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาให้ดูตารางตัว ยู อาร์ นะครับ ว่ามีตัวอะไรเข้าตอนไหนบ้างนะครับ ก็อันดับแรก เดือนนี้ครับก็จะเป็นของพี่ก๊อต ยู อาร์ นะครับ ส่วนเดือนหน้าเดือนธันวาต้นเดือนนะครับ จะเป็นกระบองเหล็ก ยู อาร์ นะครับ เป็นร่างที่สองมั้งถ้าจำไม่ผิด อืม ใช่ เอามาแก้ทางกาโร่เลยนะครับ แล้วก็ตอนปลายเดือนจะเป็นกาโร่นะครับ ส่วนเดือนมกราคมจะเป็นทางด้านเกโลเกโล ยู อาร์ นะครับ เป็นตัวคอที่ดีมากๆนะครับ แนะนำว่าให้ทุกคนสุ่มไว้นะครับ ส่วนเซิร์ฟนี้ผมอาจจะไม่ได้สุ่มนะครับ อาจจะแบบดักไปรอตัวของ เจนอส ยู อาร์ บวก ไม่ก็ผมไปรอเอาโบลอส ยู อาร์ บวกเลยนะครับ แล้วก็ช่วงของปลายเดือนมกราคมจะเป็นของ โซนิก ยู อาร์ นะครับ เป็นร่างสอง แล้วก็ต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ จะเป็น เจนอส ยู อาร์ นะครับ เป็น เจนอส ยู อาร์ บวก ที่เพิ่งเข้ามาใหม่แหละครับ เป็น ยู อาร์ บวกตัวแรกของเซิร์ฟไทยเรานะครับ แล้วก็ตอนปลายเดือนจะเป็นกระบองเหล็ก รีเทิร์นนะครับ กระบองเหล็ก ยู อาร์ แล้วก็ต้นเดือนมีนาคมนะครับ จะเป็นทางด้านของ โบลอส ยู อาร์ บวกนะครับ ตัวที่สองของเซิร์ฟไทยเรา ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวแก้ทางกาโร่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันจะมีอัตราคลิบวกเพิ่มมาเยอะมากๆครับ ทำให้สามารถฆ่ากาโร่ได้ก่อน turn ที่เจ็ด แล้วก็ช่วงปลายเดือนนะครับ จะเป็นทางด้านของเกโลเกโล ยู อาร์ นะครับ เป็น return กลับมา ครับก็ประมาณนี้ครับ ส่วน ตารางเก็บตั๋วดำนะครับ ก็คือต้นเดือนเราสามารถเก็บได้ สามสิบหก ใบนะครับ แล้วก็ปลายเดือนก็สามารถเก็บได้อีก สามสิบหก ใบนะครับ ก็ทั้งหมด หนึ่ง เดือนเราจะได้ทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ใบนะครับ อืม ส่วนตอนนี้ถ้าใครดองตัวอาวุธแนะนำนะครับว่า ให้เอาไปลงกับ โบลอส ยู อาร์ บวกนะครับ เพราะว่า โบลอส ยู อาร์ บวก อาวุธมันจะบวกแบบ อัตราคีเยอะมากๆนะครับ อาวุธมันสามารถเอามาเจาะกาโร่ได้แรงมากๆนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนวันนี้ผมก็ ลงด่านอะไรพวกนี้ไปแล้วบ้างนะครับ แต่ว่าพลังงานยังใช้ไม่หมดนะครับ เอาจะเอามาใช้กับคลิปนี้ ไอ้พวกอะไรตามแมปนี้ พยายามอย่าลืมเก็บด้วยนะครับ อ๋อแล้วก็ประลองของวันนี้นะครับ เซิร์ฟ เจ็ดศูนย์สี่ สามารถขึ้นระดับเป็น rank Gold ได้แล้วนะครับ ส่วนผมอาจจะยังไม่ขึ้นอาจจะรอให้ เขาขึ้นกันไปให้หมดก่อน เพราะตอนนี้ผมอาจจะสู้ใครไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ดันพลังเลยนะครับ กระบอกม่วงก็ดองไว้ถึงเวลสี่สิบนะครับ แล้วเดี๋ยวผมค่อยเปิดทีเดียว เพราะว่าถ้าเวลสี่สิบจะมีของม่วงนะครับ เหมือนคนคนนี้บางใคร อื้อหือ ของม่วง เอช พี นะครับ อันนี้เต็มตัวเลย ตึงมากๆนะครับคนนี้ น่าจะสายฟรีเหมือนกันนะครับ แล้วก็กิจกรรมโซนิกนี้อย่าลืมทำให้ครบด้วยนะครับ อันนี้มอบรูปภาพกิว กิวผมมีใครบ้างไหมเนาะ อ่า อันนี้มอบได้ ก็อย่าลืมมอบด้วยนะครับ อันนี้ตีบวกอุปกรณ์ใดๆสี่ชิ้นถึงเลเวลสิบสอง ก็คือ นี่นะครับ ตีบวกไอ้พวกนี้ถึงเลเวลสิบสอง สี่ชิ้น ผมหาก่อนในที่เป็นสีฟ้าๆ ช่วงนี้ผมจะปั้นอยู่ สามตัวเองนะครับ ก็คือฟุบุกิ เจนอส แล้วก็กาโล ทีแรกอ่ะผมจะให้กาโลเป็นคนเปิดก่อน แต่ว่า ผมเปลี่ยนมาใช้ไอคอหน้ากากหวานแล้วทำให้ผมต้องเอาฟุบุกิเปิดก่อน มันจะได้ค่าให้ได้สักหนึ่งตัว แล้วผมจะได้พลังงานมา นี่ครับ คอนี้ก็คือถ้าเราสามารถสังหารศัตรูได้หนึ่งตัวนะครับ จะได้รับพลังงานหกจุดทันทีนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีตั๋วม่วงทั้งหมด ยี่สิบสอง ใบนะครับ ก็ดองเอาไว้ครับ ตอนนี้แผนที่ผมจะสุ่มนะก็น่าจะเป็น ทางด้านของ ราชาทะเลลึกนะครับ เพราะว่า เอามาแบกเพราะทีมตอนนี้ผมไม่มีอะไรเลย เฮ้ย ลองสุ่มสักสิบใบ เผื่อได้คอใหม่ จะได้เป็นด็อกเตอร์เจนัสนะครับ มันจะได้มีพลังงานพอใช้ อือหือ เกลือเกลือ ส่วนอันนี้ผมที่แรกจะเอาเป็นกิโลกิโลก็เอานั้นแต่ คอผมไกลเกินนะผมได้เอาบอมแทนนะครับ มันไม่มีทางอื่นละ เราควรเริ่มเซิร์ฟใหม่ดีไหมเนาะ แต่ไม่เป็นไรเราใจเราสู้นะครับ ก็วันนี้มีเซิร์ฟเปิดใหม่นะครับ เป็นเซิร์ฟเจ็ดศูนย์ห้านะครับ ใครจะเริ่มต้นใหม่ก็ไปเริ่มต้นใหม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ดูคลิปผมเอานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองลงแลบวิจัยดูนะครับว่า ผมจะลงได้ถึงชั้นที่เท่าไหร่นะครับ ก็แนะนำให้กดเป็นระดับ ยากเลยนะครับ เพราะว่า มันจะได้ของที่ดีนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมลงเสร็จเลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมไปถึงได้แค่ด่านสามร้อยหกเองนะครับ เพราะว่าลงจากนี้ไม่ไหวแล้วมัน ตายหมดแล้ว ก็ อืม ได้อยู่แหละนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาบอก เควสลับนะครับ ที่ทำให้ได้เพชร เควสแรกนะครับ นี่ครับ กดไอ้ตู้ตรงนี้นะครับ กดไปกดไป อ่า มันจะมีอะไรเด้งขึ้นมานะครับ นี่ ไร้ประโยชน์ อันที่สองนะครับ กดไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วนะครับ แล้วก็กดตรงคำว่าตั้งค่า เลื่อนลงมา นี่ครับ มันจะมีคำว่า เสียง background อยู่นะครับ ก็กดสลับกันไปมาเลยครับ นี่ คนรักดนตรีนะครับ อันที่สามนะครับ กดตรงน้ำพุครับ นี่ ลากน้ำพุ กดไปที่น้ำพุได้เลยนะครับ ก็จะได้ achievement ขึ้นมา แล้วไปดูกันนะครับ ว่ามันได้ทั้งหมดกี่เพชร น่าจะได้เยอะอยู่นะครับ นี่ครับ สามสิบเพชร สามสิบเพชร ได้ทั้งหมด เก้าสิบ เพชรนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับมาก เฮ้ย ถือว่าเยอะมากนะครับ สำหรับสายฟรี อุ้ย ผมโบล็อกฟิกเกอร์ โซนที่สองละ ก็ได้พลังขึ้นมาอีกนะครับ ตอนนี้ยังไม่ใช่พลังที่แท้จริงของผมนะครับ รอผมเกิดก่อนนะครับ <laughs> ตอนนี้ติ่มไปก่อน โดนตบยับเลย เดี๋ยวคิมิจะลองมา ตบคนดูผมนะครับ คนนี้ครับ ชื่อว่าเบส ดูนะครับว่าผม โอ้โห คอปาคุซัน โอ้ยอิจฉา เติมไม่เนี่ยเราเนี่ย เติมไม่เนี่ยเราเนี่ย มีปาคุซันเนี่ย เราเนี่ยครับว่าตบไปไหม ตบกับคนดูผม อ่า แล้วผมเปิดก่อนจังหวะนี้ยังไง ยังไง หายหมดไหม หายเกือบหมดนะครับ โอ้โห แล้วเขาแรงกับผมเนี่ย โอ้โห เกือบสามแสน <laughs> ผมมาตบเขาเลยหรือเขาตบเนี่ย อือหือ เรียบร้อยครับผมแตกเขาชนะไปนะครับ ก็รอผมก่อนนะครับ โอ้ย ไม่ได้รับ อัพให้หมดก่อนนะครับ พลังงานช่วงแรกๆก็ ใช้ไปให้หมดเลยนะครับ ไม่ต้องดอง พลังงานไม่จำเป็นต้องดองนะครับ เจนอตนี้เดี๋ยวผมจะใช้จนกว่าจะได้อาชวินขับเคลื่อนนะครับ เอามาแทนเจนอต เฮ้ย เวลอัพ เวลอัพแล้วก็น่าจะปลด เอ้ย ปลดล็อกพวกด่านนักกล้าอะไรแบบนี้นะครับ โอ้ย ช่วงนี้อินพัน ไม่สบายด้วยนะ ก็ใครที่ยังไม่ได้ใส่โค้ดก็อย่าลืมใส่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง โค้ดเอาไว้ในใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับ จะมีใครดูถึงตอนนี้ไหมเนาะ อืม achievement ปลดก็ถือว่าดีนะครับ มันทำให้เราได้ของได้พวกเพชรได้พวกเงินอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้อัพได้ก็อัพนะครับ ช่วงแรกโกมัน เงินเราเฟ้อครับ ก็เอามาอัพพวกนี้ครับ จะเกิดประโยชน์ เพราะว่าอนาคตต้องใช้เยอะแหละครับ แล้วก็ใช้เยอะมาก เอาละ เอาวิดพื้น ก็อัพไปแค่นี้นะครับ อันนี้ก็อัพไปเลย ก็ช่วยเพิ่มพลังให้ทีมเราได้นะครับ อืม อันนี้อัพแค่รอบเดียวพอ <laughs> เอามาเป็นตัวคลอเฉยๆนะครับ ตัวคอ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันอัพทำไม <laughs> อยากอัพนะครับ ไม่รู้มีความรู้สึกอยากอัพ อ่า ตัวแดง อ่า ได้พลังงานอีกก็ ยัดต่อ พรุ่งนี้น่าจะเวลสี่สิบนะครับ น่าจะได้ลงตัวม่วง อืม ก็ถือว่าดี นี่นะครับ วันนี้จบที่เวลสามสิบหกนะครับ อี เอ็กซ์ พี สามร้อยหกสิบหก อ๋อ แล้วก็ส่วนไอ้พวกนี้นะครับ ผมแนะนำให้ซื้อเป็น ตั๋วม่วงนะครับ แล้วก็การ์ดอัพดาว แล้วก็ แป๊บหนึ่งนะครับ ให้ดูกัน มันจะมีอันนี้มาขายด้วยนะครับ ในราคา สามสิบ เพชร นี่ เห็นที่ผมจิ้มไหมครับ ไอ้ เศษม่วงๆเนี่ยครับ แนะนำให้ซื้อด้วยนะครับ อืม อุ้ย หวานเจี๊ยบ อืม อยู่ที่นี่แหละ เซิร์ฟใหม่ก็งี้ เอ้ย เรามาลุ้นกันดีกว่าครับว่าผมจะสุ่มได้อะไร มีสิบใบนี่มีหกใบไม่เป็นไร ขอตัวคอใหม่ <laughs> ได้ไหม มาดูกันว่าได้ตัวอะไรนะครับ ผมไม่ข้ามเลย ปกติข้ามตลอด บับเข้าให้ ม่วงออกนะครับ ก็ อุ้ย สองม่วงมีโอกาสได้ตัวคออยู่ แล้วได้เจนัทมาได้ไหม โอ้โห โอ้โห คลั่งนะครับตอนนี้ ตัวคลอนี่คือกระรอก หมดแล้วครับ โควต้าซื้อตัวแดง ไม่อยากซื้อตรงนี้ครับ มัน มันไม่คุ้มนะครับ ไอ้ตรงนี้ แต่อันเนี้ยซื้อได้ครับ เพราะมันให้พลังงาน แนะนำให้ซื้อตั้งแต่วันแรกเลยนะครับอันเนี้ย เพราะว่าผมแนะนำไปแล้วตอนแรก เพราะว่าเราจะได้ขึ้นเวลยี่สิบเจ็ดนะครับ ดูสิ ไม่มีใครกด นี่ ผมกดไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเพิ่งเข้ากิลด์ใหม่ๆ อืม ตอนนี้ผมอยู่รูปภาพนี้นะครับ จะทำสายสปีดต่อนะครับ นี่ต้องใช้เพชรลีจริงๆเหรอ ไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่นะครับ มัน มันเปลืองเพชรอะ อืม ช่วงแรกอะไรรับได้ก็รับไปก่อนนะครับ เรามันสายฟรี นี่นะครับ ยอดเติม ศูนย์ นี่ ไม่มีอะไรเลย คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับ ก็วันนี้น่าจะไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าอย่าลืมลงอันนี้ครับผม ผมขี้เกียจลง มันได้เพชรดีมากครับ มันได้เพชร แต่ผมขี้เกียจลง ค่อยลงช่วงท้ายๆ อืม ตอนนี้ขี้เกียจลงอยู่ โอเคครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ